ในคลิปนี้นะครับผมก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับกับการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆใน RO นะครับผมประจำวันที่ 11 กันยายนนั่นเองครับผมในวันนี้นะครับจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe แล้วไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สำหรับวันนี้นะครับหลักๆจะมีเข้ามาด้วยกันทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันนะครับผมอย่างแรกเลยเอากิจกรรมง่ายๆที่ทุกคนรู้ก่อนนะครับ Operation Union นั่นเองนะครับก็จะเป็นการเก็บแต้มช่วยเหลือให้ได้มากขึ้นในช่วงระยะเวลากิจกรรมนั่นเองนะครับก็ใครที่อยากได้แต้มช่วยเหลือจังหวะนี้ก็ต้องเก็บให้ครบนะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็คือกิจกรรม 4,000 หรือว่า Wayne Strategic Battle นะก็เหมือนเดิมนะครับลงไป AFK ตีมอนนะครับตี NPC นะครับผมเอาแต้มไปครบ 4,000 แล้วก็เอาไปแลกของนั่นเองนะครับแต่ว่ากิจกรรมที่น่าสนใจที่สุดก็คืออย่างที่ 3 ครับ Wishing Tree นั่นเองนะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบนี้เนี่ยของนี่เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกว่าเดิมหรือเปล่าฮะเพราะว่ามีเปลือกไข่เข้ามาด้วยนะครับผมWishing Tree นะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับที่ให้เราเนี่ยลงลิ้นนะครับผมหรือว่าใช้กลีบซากุระเนี่ยมากดเพื่อสุ่มของแบบนี้เลยเอ้ามาถึงได้เปลือกไข่เลยนะฮะมันล่อซื้อเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับซึ่งเจ้ากลีบซากุระตรงนี้หาได้จากไหนครับวิธีแรกครับผมก็คือกดบวกตรงนี้เลยครับ กดบวกตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เราซื้อนะครับผมแบบใช้ diamond นะครับผมทั้งหมดเนี่ย30 ครั้งนะครับผมน่าจะเป็นแบบจำกัดการซื้อต่อกิจกรรมเลยนะไม่ได้รีเป็นรายสัปดาห์นะครับก็ใช้ 1,500 นะครับที่เหลือเนี่ยก็จะมีแบบลดราคาด้วยแบบลดราคา 20% นะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราซื้อ400แมวเนี่ยเราจะได้10อันนะก็ตกอยู่อันละ40แมวใช่ไหมถ้าเกิดแบบนี้ล่ะอันนี้20อันนะครับผมลดราคาแค่ 10% นะครับราคารวมอยู่ที่900แมวนะครับผมก็ตกอยู่ที่อันละ45แมวนะครับผมก็ลองเลือกซื้อดูนะครับผมว่าเราจะซื้อแบบไหนนั่นเองนะครับ และอีกวิธีหนึ่งที่เราจะได้รับนะครับเจ้ากลีบซากุระหรือว่าลิ้นนะครับผมก็คือนี่ฮะก็จะเป็นแต้ม Activity ตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูแต้ม Activity ตรงนี้กันนิดนึงนะครับที่เราจะทำได้นะเดี๋ยวผมจะลอง skip Daily ให้ดูก่อนละกันนะครับผมskip เลยปุ๊บ skip เลยนะจะได้เห็นเลยนะครับว่าแต้ม Activity ขึ้นแล้วได้จริงหรือเปล่านะครับผม โอเคครับตอนนี้นะฮะอีเวนต์ผมมาแล้วนะครับเดี๋ยวรออันนี้มันเด้งเสร็จก่อนจะได้ดูชัดๆไปเลยนะครับผมว่ามันได้จริงหรือเปล่านะฮะโอเคเด้งเสร็จหรือยัง ฮึบยังไม่เสร็จนะฮะรอแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสมมติผมกดรับตรง20แต้มปุ๊บนี่ฮะเห็นไหมฮะ กดรับตรง40แต้มปุ๊บนี่ก็คือมันก็จะได้ครับวันหนึ่งเนี่ยฟรีๆวันละ5ลิ้นนะครับวันละ5ลิ้นเนี่ยคุณก็จะได้เอามาเปิดตรงนี้กันฟรีๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นผู้เล่น Active อยู่แล้วเนี่ยคุณได้เปิดตรงนี้ฟรีวันละ5ครั้งเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเปิดเลยปั๊บนี่ฮะใบเปิดสัตว์ ตัวเหรียญนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเปิดเยอะๆนะคุณก็จะมีเปลือกไข่มีโอกาสได้เฟืองแดงเอาไปผสมได้เฟืองแดงใช่ไหมเฟืองทองก็ยังมีอยู่นะครับค้อนก็มีนะครับเป็นกล่องที่สามารถเลือกได้ทั้งตีบวกออฟแมวนะครับการแตกก็ดีนะครับมีขนนกนะครับมีออฟแมวแบบเป็นตัว Starry Mora Coin นะครับแบบเป็นเม็ดเลยนะครับเหรียญต่างๆนะฮะใบเปิดสัตว์นะครับก็จะเป็น รวมๆของเติบโตแล้วกันนะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ได้แพงหรือไม่ได้ดุดันมากจนเกินไปนั่นเองนะครับแต่ถ้าโชคดีคุณจะได้ Wishing Box ครับแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะได้แต้มลักครับแต้มลักเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดจนครบ100นะครับผมก็จะการันตีกล่องนี้อย่างแน่นอนนะครับผมนี่เห็นไหมฮะเขาบอกอยู่ว่าเปิดครบ100เนี่ยจะได้รางวัลอย่างแน่นอนแต่ถ้าโชคดีอาจจะออกก่อนนะครับผมอาจจะมีโอกาสออกก่อนครับเพราะว่าเรทเนี่ยมีอยู่เหมือนกัน 0.10 นั่นเองนะครับสำหรับ Wishing Box นะครับข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะรวมไปด้วยการ์ดม่วงนะครับจะรวมไปด้วยการ์ดม่วงต่างๆนะครับมียันแพดกลาสเฮมเลยนะเนี่ยมีหมดเลยนะครับ มีหมดนะครับมีการ์ดฮอนมีการ์ดเลดิกมีไหมเนี่ยเลดิกก็มีอลิสก็มีนะครับแต่ก็มีโอกาสออกการ์ดฟ้าเช่นเดียวกันนะครับซึ่งแน่นอนว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดฟ้านะครับแต่การ์ดฟ้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการ์ดฟ้า tier ที่สูงที่สุดนะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้พวกฟอร่าได้พวกการ์ดตีเผาตีธาตุอะไรพวกนี้แหละจะไม่มีการออกการ์ดที่แบบราคา 13,000 อะไรเงี้ยไม่มีนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็ลองเปิดกันดูนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ถ้าเกิดใครลงทุนนะครับผมนิดๆหน่อยๆได้เนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการเติบโตของตัวละครนะแต่คุณก็ต้องเอาไปเสี่ยงต่อเองนะอย่างออฟแมวคุณก็ต้องไปลุ้นต่ออย่างเช่น การตีบวกนะก็ต้องไปลุ้นต่อเปิดสัตว์ก็ลุ้นคือทุกอย่างคือได้แล้วก็เอาไปต่อยอดก็ลุ้นต่ออยู่ดีนะครับค้อนเนี่ยน่าจะดีสุดเหมือนกันนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ กิจกรรม Wishing Tree ที่เข้ามาในวันนี้นั่นเองนะครับก็ลองคิดกันดูแล้วกันนะครับผมว่าจะลงทุนหรือเปล่านะครับผมกับกิจกรรมนี้นะลองคอมเมนต์มาบอกกันดูด้วยนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับผมว่าใครที่อาจจะยังแบบว่า ยังไม่อยากใช้เงินตอนนี้นะครับผมอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมใหญ่ๆเข้ามาอีกด้วยนะครับอันนี้ก็เตรียมตัววางแผนอะไรกันไว้ให้ดีละกันนะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่ามาอัปเดตข่าวสารให้กับเพื่อนๆชาว RO ได้ฟังนะครับผมถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ